ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยของเซียนหนองหานพี่น้อง งวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อพี่น้อง ครับไปได้เบิ่งติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่เนาะพี่น้อง ครับในมือคือมือวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ16มิถุนายน68ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง507 392ครับเลขล่างก็ออก06เนาะพี่น้อง ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับแตกทั้งบนทั้งล่างบ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้ได้พี่น้องเด้อในชุดวินนี่พี่น้อง6006นะครับ ส่วน อันนี้คือวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ16มิถุนายน2568รัฐบาลไทยเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูด9กับ2พี่น้อง ครับชุดวิ่งกับ4607ครับจับ94 92 24 26เน้น92กับ24พี่น้อง92เข้าเต็มๆได้พี่น้องเด้อ ส่วนชุดวิ่งนี่6006นะพี่น้องเนาะไปล่าง นะครับ ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะ92เข้าตรงๆบ่ได้กลับยาก เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้อง ครับ1กคเนาะพี่น้อง ครับรัฐบาลไทย เซียนหนองหานนะครับ ครับ บนล่างวิ่งพี่น้อง ครับมานำกันอย่างบ่พี่น้อง7กับ1ครับมาในชุดวินนี่พี่น้อง2 4 2 4 5 6นะครับ ชุดวินนี่พี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งจับคู่พี่น้อง71มานำกันยังบ่พี่น้อง74 14 16นะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ71 14 16นะครับ <coughs> เหลือ74ตัวเดียวพี่น้อง ครับ ครับอันนี้เลข3ตัวพี่น้อง 7 4 1 6 4 1 6 7 1นะครับ ครับนี่คือตัวเน้นพี่น้อง เอาคอยปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ71 74 14 16เนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อโอเซียนหนองหาน สังเกตว่าชุดวินน้ำนะพี่น้องเด้อ มี7อย่างพี่น้อง72 72 75 14 15 16 1เลื่อน15เนาะพี่น้อง นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองหานรัฐบาลไทย 1/7/68 พี่น้อง วิ่งบนล่าง7กับ1ครับชุดวิน2 4 5 6จับคู่71 74 14 16 741 641 671นะพี่น้องเนาะเลข3ตัวนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยเข่าคอยปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม